ถ้าคุณพลาดเกม NBA Playoff ในวันนี้ผมจะมาเล่าให้คุณฟัง ก่อนเริ่มเกมแอนไข่มดแดงที่มีของดีอยู่ในกางเกงแล้วยังมีปากที่ดีเดินไปด่าลูก้าถึงอีกฝั่ง เบอร์เกอร์ดอนชิตเจอกับโจทย์เก่าคือการกันทีไรต้องมีเรื่องกันทุก play ปากเบอร์เกอร์ดอนชิตไม่ได้มีไว้แค่กินข้าวอย่างเดียวแต่เอาไว้ด่าโกบอยอีกบอกว่าเปลี่ยนตัวมันออกไปดิโกบอยหกแต้มหก rebound เพิ่มให้อีก stat โดนเลเกอร์ทำแต้มใส่หน้า หกสิบเก้า ครั้งในเกมนี้ layup พี่ชายยัง airball เลยต่างจากเกมแรกลิบลับเลยหมาชิวาว่าแต่มันเอาคืนเบอร์เกอร์ได้อยู่นะตบซะหายเลยไฮไลท์เดียววันนี้ของทีมหมาชิวาว่าคือแอนข้ามเข้าไปขึ้นแจกไข่มดแดงอย่างแรง พี่ชายเล่นเอาคิงทึ่งในความใหญ่ที่พี่ชายโม้ไว้วันก่อนเลยสามแต้มวันนี้เลเกอร์ว่าหนักแล้วหมาชิวาว่ายังหนักกว่าหน่อยหนึ่งยิง ยี่สิบห้า ลง ห้า field goal ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ละคนของเลเกอร์ต่อคิวกันยาวเหยียดเหมือนคิวหน้าตีน้อยเรียงกันลงมายำโกบ่อยทุกคน เกมแรกหมาชิวาว่าแค่ฟลุกเฉยๆแหละเดนเวอร์ซันเดอร์อเล็กซานเดอร์เลเกอร์ in five เลเกอร์พร้อมตบหมาชิวาว่าแล้วในเพย์ออฟแบบนี้ตามกันก่อนเลยครับ เสื้อเลเกอร์ออกใหม่ของเอเลเวสแลมเสื้อเลเกอร์โทนสีม่วงมีลีฟเลบรอน และลูกา แถมลายนี้ยังมีสีขาวอีกด้วย เสื้อลูกากับลุงบรอนก็มีอีกเพียบ แอนไข่มดแดงก็มี ไปตามกันได้แล้วที่เอเลเวสแลมใน description เลยนะคะบัคได้ตัวแปรใหม่เดมหลังพลอยลงมาแต่ตัวแปรเก่าคูสมาเล่นเหมือนเดิมแฟนเพเซอร์เปิดเกมมาก็เล่นใหญ่เลยเห็นลูกพี่ผมยิงลูกโทษมันเอาป้ายนาฬิกามาจับเวลากวนเฉยแฮร์รี่เบอร์ตูดไม่ธรรมดาใครบอกมัน overrate มันข้ามไปแล้วขึ้น dunk อย่างโหดเพราะว่า ลูกพี่ยานิสหลังเพชรกับบ๊อบบี้หลังพลอยแบกกันไม่ไหวจริงๆเกมนี้เพเซอร์มันเล่นดีกว่าทุกคน เดมหลังพลอยกลับมาดีจริงยิง สิบสาม ลง สี่กึ่งว่าแล้วพี่เดมต้องเป็นงี้แอนดูเมคมีฮาร์ดล่างเพย์ออฟโหดไหมล่ะคอนลูกพี่ผมจนลูกพี่ต้องดึงมันออกเพราะกลัวลูกนี้เป็นไฮไลท์แต่กึ่งไม่พลาดผลโหวตออกมาว่าแฮร์รี่เบอร์ตูดคือคนที่โดนโหวตว่า overrate ที่สุดแฮร์รี่เบอร์ตูดไปรู้มาว่าเดมคนหนึ่งที่โหวตให้พี่ชายเลยปากดีด่าเดมไม่หยุดเพราะยืนอยู่หลังบอร์ดให้บอร์ดคอยช่วย ไม่ใช่อะไรแล้วพี่ชายไปเล่นท่าเดมไทม์ล้อเลียนพี่เดมอย่างสุดเลยว่ะจากบทเด็กส่งน้ำและกองเชียร์ในโอลิมปิกมาตอนนี้เป็นบทวายร้ายไปแล้วของแท้ แล้วพาสคาลเซียกรรมยังไม่พอไปเถียงกับบ๊อบบี้อีกรอบบอร์ดจะไม่ทนแจกเทคของถนัดเด็กเถียงเสร็จสักทีแอนดิวเมคมีฮาร์ดเบื่อที่จะฟังแล้วจัดสามแสกลูกพี่ยานิสตอกฝาเลยพี่ชายสุดท้ายลูกพี่ยานิสหลังเพชรโดนเพเซอร์หลังแหวนจะกลับมาได้เหมือนปีที่ได้แชมป์ไม่นอกแต่ตอนนี้ สองศูนย์ ผมไม่ dunk แล้วครับ เราโอเคในฝั่งตะวันตก พวกเราจะไม่มีเกมที่แย่เหมือนเกมที่แล้วครับ ดูฟอร์มพี่ชาลียิงยังไม่ตรงเลยครับคำพูดเลยไม่ตรงกับการกระทำสักอย่างครับ ซีรีส์นี้ผมเล็งนายแบบเชกับม้าลายของเขาแล้วไม่มันเลยม้าลายไม่ช่วยเพราะขาดเกิน เกมรับเกมลุกแรงใจอะไรของตันเดอร์มันเยอะกว่าทีมพี่หมีเกินไป นายแบบเชไม่ต้องร้องไม่ต้องเรียกฟาวหลุดไปขึ้น dunk ฮาร์เดนสไตล์ยังโดดตามเลยชิลขนาดไหนล่ะเคสันวอลเลสเจอ เอ็น พี ซี ต้นไม้อีดี้ก็ง่ายเลยข้ามผ่านไปเจอ เอ็น พี ซี พีเพนเลย dunk ไปแล้วพี่ชายไม่ต้องเป็นหมอดูหรือนักพยากรณ์ก็ทายผลคู่นี้ถูกครับตันเดอร์ชนะอยู่แล้ว สี่ศูนย์